สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DOJIRATIKRAN นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา เล่าประวัติความเป็นมาและวิธีกรรมต่างๆ ของพระสยามเทวาธิราชกันครับ เนื้อหาภายในคลิปจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผม ถ้าจะพูดถึงเทวดานะครับ ประเทศไทยก็มีเทวดาที่คอยปกป้องรักษาประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพระสยามเทวาธิราช ถ้าจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาเนี่ย เราคงจะต้องย้อนกลับไปในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 กันเลยครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับทางประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีการสู้รบก็คือประเทศพม่ากับประเทศอังกฤษนั่นเองฮะ การสู้รบครั้งนี้นะครับประเทศพม่าได้แพ้สงครามแถมยังเสียดินแดนไปด้วย ในตอนนั้นก็ยังมีการตีกันของสองมหาอำนาจนะครับอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งประเทศไทยเกือบจะเสียอิสรภาพมาหลายครั้งนะครับ แต่เผอิญมีเหตุการณ์ให้รอดพ้นมาทุกครั้ง คงมีเทวดาที่คอยปกป้องรักษา จึงควรทำรูปปั้นขึ้นมาเพื่อสักการะบูชา รัชกาลที่ 4 จึงให้ปั้นเทวรูปสมมุติขึ้นมา และตั้งชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชนั่นเองครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับเป็นเทวรูปหล่อด้วยทองคำแท้สูง 8 นิ้ว สร้างตามความเชื่อของเทวดาไทย มีการใส่ชฎา มีพระแสงขันในมือขวา ซึ่งรูปร่างเหมือนดาบแต่มีขนาดที่สั้นกว่า และสถานที่ประดิษฐาน ก็คือพระที่นั่งไพศาลทักษิณพระบรมมหาราชวังนั่นเองครับภายหลังมีการสร้างเลียนแบบพระสยามเทวาธิราชหลายครั้ง แต่เป็นที่สนใจที่สุดก็คือเทวรูปที่สร้างขึ้นมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเองครับ ซึ่งเทวรูปนี้ทำไมถึงเป็นจุดสนใจ เพราะว่าเทวรูปองค์นี้นะครับมีหน้าตาคล้ายคลึงกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 นั่นเอง สาเหตุเนื่องจากพระสยามเทวาธิราชนะครับที่คอยจะปกป้องประเทศแล้ว ยังมีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่เป็นเทวดาคอยปกป้องอยู่ด้วย จึงเป็นที่มาของการสร้างที่คล้ายคลึงกับรัชกาลที่ 4 นั่นเองครับลักษณะการบวงสรวงตามประเพณีนะครับกำหนดไว้ในวันที่ 1 ค่ำเดือน 5 เครื่องสังเวยประกอบไปด้วย หัวหมู ไก่ เมี่ยงส้ม ทองหยิบ ฝอยทอง ส้มเขียวหวาน องุ่น มะตูม มะพร้าวอ่อน กล้วย หอมจันทร์ ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว ผลทับทิม และเทียนเงิน เทียนทองนั่นเองครับ ก่อนที่จะถึงการสังเวยพระป้าย พระป้ายชาวจีนเรียกว่าเกสิน คือป้ายบรรพบุรุษตามขนบธรรมเนียมของชาวจีนโบราณ ป้ายบรรพบุรุษถือเป็นที่เก็บรวบรวมดวงวิญญาณของบรรพบุรุษเพื่อประดิษฐานเอาไว้ที่แท่นบูชาในศาลบรรพชนสำหรับการสักการะบูชา เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานต่อบรรพบุรุษครับ ป้ายนะครับมีอยู่ 2 พระป้าย พระป้ายแรกก็คือ พระป้ายที่เป็นชื่อของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถจารึกไว้เป็นภาษาจีนครับ พระป้ายทั้งสองคู่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลาย ลงรักปิดทองตั้งอยู่ณท้องพระโรง กลางพระที่นั่งเวหาจำรูนพระราชวังบางปะอินครับส่วนพระราชพิธีสังเวยพระป้ายนะครับเริ่มมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จะสังเวยในวันขึ้น1ค่ำเดือน1ของจีนก็คือวันตรุษจีนนั่นเองครับเส้นสังเวยก็จะมีหัวหมูเป็ดไก่ขนมเข่งขนมเปี๊ยะซาลาเปาผลไม้กระดาษเงินกระดาษทองวิมานเทวดาทำด้วยกระดาษสีชมพูประทัดดอกไม้ธูปเทียนเงินและเทียนทองครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้อง ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย